โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ต่างชาตินะครับของ Facebook นะสำหรับใครที่ต้องการปั๊มนะครับ ก็ให้ทุกคนมาที่หน้า Google ได้เลยครับ แล้วก็ search คำว่า Spesmm นะครับอ่าก็จะเจอเว็บไซต์ด้านบนสุดนะครับ ก็ทุกคนสามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยครับ ตรงนี้นี่ครับ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่สมัครสมาชิกก่อนครับ ตรงนี้แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งให้ครบถ้วนได้เลยครับ ตรงนี้อ่าหลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ช่วยใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ในสองช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะอ่านี่นะครับ ก็หน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่นะครับ ตรงนี้ก็หมวดหมู่หรือว่าจะคลิกได้นะครับ ตรงนี้ก็มีให้ดูนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น Facebook เลยนะอ่านี่ครับ ก็จะเป็นเพิ่มไลค์ตัวแรกเลยนะครับ แล้วก็เลือกบริการอีกรอบมันก็จะเป็นถูกใจโพสต์นะครับ ก็มีหลายราคาก็ทุกคนสามารถเลือกดูได้นะเลือกเป็นตัวถูกที่สุดแล้วกันนะครับ ตรงนี้อ่านี่นะเจ็ดบาทนะครับ ตัวนี้ถูกมากนะครับ ในส่วนของคำอธิบายก็ให้คนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้อ่าลิงก์นะวิดีโอลิงก์ให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์เฟซของเองได้เลยครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่ต้องการปั๊มนะ ผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะครับ ก็ให้โพสเปิดโพสต์เราไปสาธารณะก่อนที่เราจะปั๊มนะครับ ก็กดตรงเวลานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนไปได้เลยนะอ่านี่ครับ เอามาวางโซ่ของลิงก์ครับ เรียบร้อย แล้วก็เลือกปริมาณที่ต้องการปั๊มนะ ก็ขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยครับสูงสุดคือหนึ่งล้านเลยนะครับ หรือว่าไอ้หนึ่งพันล้านเลยนะครับ ตรงนี้อ่าก็ค่าใช้จ่ายแค่ หนึ่งจุดเจ็ด บาทเท่านั้นครับ ถือว่าถูกมากเลยนะ ก็หนึ่งร้อยไลค์เลยนะครับ ตรงนี้ก็ส่งได้เลยนะครับ อ่านี่นะสั่งซื้อนะ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ รหัสสามสิบสองนะครับ แล้วก็รหัสออเดอร์นะครับ ก็ทุกคนไปที่ก็มากระสั่งซื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็เช็ครหัสอีกรอบนะสามสองนี่นะครับ สถานะก็รอดำเนินการอยู่ครับ ก็สามารถรอยอดขึ้นได้เลยนะ ตรงนี้ก็มีบอกอยู่ครับ เป็นลิงก์นะที่เราสั่งซื้อไปเป็นของโพสต์อะไรนะครับ อ่า ในส่วนของเครดิตนะ ใครที่ไม่มีเครดิตก็ให้คนมาที่หน้าเติมเงินนะครับ ตรงนี้เราก็เลือกช่องทางที่ต้องการเติมเงินนะครับ มีสองช่องทางให้เลือกนะ สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า แล้วก็ซองเปา wallet นะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะในส่วนของแนะนำเพื่อนก็สำหรับใครที่อยากได้คอมมิชชั่นนะครับ ก็ให้ทุกคนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้ส่งไปให้เพื่อนได้เลยครับ ก็อัตราคอมมิชชั่นก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่าแล้วก็บริการนะครับ ก็สามารถมาเลื่อนดูได้นะ ก็จะมีบอกชื่อบริการครับ ราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการเลยนะครับ ก็สามารถมาเลื่อนดูได้นะก็จะคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกอยู่นะครับ กลับไปดูที่หน้าเฟซของตัวเองดีกว่านะ อ่า ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะผมจะตัดไปตอนที่ยอดไลค์มันขึ้นเลยนะครับ โอเคผมก็ตอนนี้ผ่านประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วนะครับ ก็ยอดไลค์ที่เราปั๊มไปเมื่อสักครู่ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไวมากนะก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ตอนแรกก็ไม่มีไม่มีเลยนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยไลค์เรียบที่เรียบร้อยสำหรับใครที่ต้องการอยากมียอดไลค์โพสต์ของ Facebook นะครับ แบบง่ายๆราคาถูกๆนะครับ ก็สามารถ ค้นหาใน Google ได้นะ search คำว่า Spesmm ได้เลยครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ วันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ